FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนานา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ หลายคนคงยังไม่คุ้นชื่อหรือรู้จักไก่ภูซางมาก่อน ว่าที่มาที่ไปนั้นมันเป็นมาอย่างไร อธิบายก่อนเลยนะครับว่าไก่ภูซางนั้นเป็นไก่ที่ทางวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวก จังหวัดพะเยาตั้งชื่อขึ้นมาเอง เพื่ออยากให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดตัวเองโดยมีแนวคิดนั้นมาจากไก่ย่างวิเชียรบุรี และไก่ย่างเขาสวนกวาง ที่หากใครได้มีโอกาสได้แวะเวียนไปเพชรบูรณ์ก็จะพบเจอไก่ย่างวิเชียรบุรี และหากไปขอนแก่นเองก็จะพบเจอไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นเอง แต่วิธีการเลี้ยงของไก่ภูซางนั้นจะมีเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างไรกันบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากตัวแทนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวกจังหวัดพะเยาขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลินด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นอยากให้พี่ลินครับช่วยแนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังได้รู้จักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อณกิตาพิสิทธิดากูลนะคะชื่อเล่นชื่อลินนะคะตอนนี้ก็คือเลี้ยงไก่พื้นพื้นเมืองอะค่ะจะเป็นพันธุ์ประดู่หางดำผสมกับอ่าไก่ชนนะคะเหลืองหางขาว
อ๋อเป็นเป็นที่มาของเขาเรียกว่าไก่ภูซางใช่ไหมครับทำไมถึงเรียกว่าไก่ภูซางครับ
ทำไมไก่ภูซางคือจริงๆแล้วอะค่ะที่อยู่อยู่ตรงเนี้ยคือเป็นเป็นตำบลภูซางแล้วก็เป็นอำเภอภูซางด้วยอะค่ะแล้วก็อยากสร้างอะไรสร้างแบรนด์นะคะขึ้นมาแบบเหมือนที่เขาไปเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีไก่ย่างวิเชียรไปอะไรอะขอนแก่นก็จะมีไก่ย่างเขาสวนกวางอะไรแล้วก็มีไอเดียว่าเออถ้ามาภูซางมาพะเยาก็จะต้องมีไก่ภูซางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยพัฒนาสายพันธุ์ของตัวเองมาเรื่อยๆค่ะเพราะตอนแรกก็เลี้ยงไก่ประดู่หางดำอยู่อะค่ะแต่บางทีแบบเราก็อยากได้พันธุ์ที่มันต้านทานต่อโรคเนาะเพราะว่าบ้านที่เลี้ยงอยู่ก็มันติดชายแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ก็เลยลองเอาไก่ชนที่พ่อเลี้ยงมาพัฒนาเรื่อยๆค่ะเป็นเหลืองหางขาวกับประดู่หางดำผสมกันเอง
อืม
ก็ ตอนนี้มันก็ทนต่อโรคจากปีแรกที่เลี้ยงจนมาตอนนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบเกือบสามปีแล้วค่ะเรื่องเรื่องโรคอะไรก็คือแทบจะไม่มีเลยแทบจะติดลบเลยค่ะเป็นศูนย์เลย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเอาเอาจุดเด่นของไก่ประดู่หางดำแล้วก็เหลืองหางขาวมามา breeding กันเนาะแล้วก็แบบกลายเป็นไก่ภูซางขึ้นมา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นอาหารไก่ที่ที่ผสมขึ้นมาเองด้วยค่ะเพราะว่าตัวเองก็ทำงานวิจัยเรื่องอ่าพอดีได้ทุนของสถาบันการอ่าพัฒนาการเกษตรอะค่ะเป็นทุนวิจัยของสวก ก็ทำเกี่ยวกับอ่าเรื่องอาหารลดต้นทุนนะคะก็จะใช้พวกอ่าเศษวัชพืชศัตรูพืชในสวนของตัวเองที่ที่ตอนนี้ก็คือจะเน้นเป็นอ่า
อืม
พี จี เอส อะค่ะ อ่าเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมคือทุกอย่างก็จะปลูกเองหมดเน้นอินทรีย์ก็จะเอามาทำเป็นอาหารลดต้นทุนเองเนี้ยค่ะ
ครับผม ครับ อืม
ก็จะทำการวิจัยเรื่องอาหารไก่ด้วยตอนนี้ก็กำลังเริ่มกำลังจะเริ่มโปรเจกต์เรื่องทำอ่าเปลือกโกโก้อะค่ะเอามาทำอาหารไก่แล้วก็เอามาทดลองกับไก่ให้ตัวเองกินนะคะมันน่าจะมาจากส่วนนี้ด้วยที่ไก่มันต้านทานโรคได้
ว้าวไก่ที่แบบเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี้ยมีไก่ภูซางที่เลี้ยงอยู่นี้ประมาณกี่ตัวแล้วครับคุณลิน
โอ้ค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่ตอนนี้ก็คือที่ฟาร์มของตัวเองอะจะเน้นงานวิจัยเรื่องอาหารไก่แล้วก็ทำเป็นลูกเจี๊ยบอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไก่ไก่รุ่นนะคะก็จะเน้นให้อ่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ตัวเองเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่อะค่ะประมาณสามสิบแปดคนเลี้ยงอยู่อะค่ะเอาอาหารตัวเนี้ยไปทำอะค่ะ ต่อเดือนนะคะต่อต่อง่ายๆคือสมาชิกต่อต่อต่อครัวเรือนนะคะก็จะมีไก่หมุนเวียนอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบตัวค่ะ
อืม ว้าวถือว่าจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็กลุ่มกลุ่มทั้งหมดมันรวมกับตัวเองด้วยประมาณสี่สิบคนก็ของกลุ่มอีกสามสิบเก้าก็โอเคค่ะตอนนี้ก็อืมยอดจองลูกเจี๊ยบค่อนข้างเยอะเลยอะค่ะ
อ๋อ ก็คือ มีทั้งเป็นลูกเจี๊ยบเองแล้วก็ไก่ขุนแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อชื่อวิสาหกิจชุมชนอะไรครับ
อ่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวก
วิสาหกิจชุมชน
กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวก
กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมือง บ้านฮวก
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาในการแบบเลี้ยงดูไก่โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วไก่เขาเรียกว่าพ่อแม่พันธุ์ที่ดีที่เอามาผสมกันนะครับควรมีอายุประมาณเท่าไหร่ครับแล้วก็มีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ยังไงครับ
อ่าพ่อแม่พันธุ์ก็อายุที่เอามาผสมพันธุ์จริงๆเลยอ่ะคือตอนแรกก็ศึกษามาเนาะเขาบอกว่าอยู่ที่อ่าประมาณห้าหกเดือนก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าห้าหกเดือนน่ะเวลาเราผสมไปแล้วอ่ะเหมือนเหมือนลูกเจี๊ยบของเราลูกไก่ออกมามันจะไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะแต่ที่ของกลุ่มอะค่ะตอนนี้เน้นที่หนึ่งปีขึ้นค่ะ
อืม หนึ่งปีขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็ใช่พ่อแม่พันธุ์ก็จะต้องได้วัคซีนครบตามกำหนดเนี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อวัคซีนนี่คือต้องมีวัคซีนชนิดเขาเรียกว่าวัคซีนอะไรบ้างครับ
เอ่อวัคซีนครบอ่าเขาเรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดเจ็ดโรคอะค่ะที่ทางปศุสัตว์อำเภอเขาจะเข้ามาแนะนำให้อะพวกฝีดาษพวกอะไรอะหลอดลมอักเสบนิวคาสเซิลอะไรพวกเนี้ยค่ะมีหมดเลยแล้วก็เรื่องความสะอาดของเล้าไก่ด้วยคือทุกอาทิตย์อะค่ะจะต้องมีการพ่นยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ค่ะของกลุ่มนี่จะไม่จะไม่เน้นเขาเรียกใช้ยาปฏิชีวนะค่ะเวลาแบบไก่ไม่สบายเราจะเน้นให้แบบสมุนไพรค่ะ
พูดถึงเล้าเล้าไก่หรือว่าโรงเรือนเนี่ยครับเราต้องสร้างเล้าไก่หรือว่าโรงเรือนนี่มีเขาเรียกว่ามีความจำเป็นเลยไหมครับ
เอ่อยังไงนะคะ
เล้าไก่อะครับในการในการสร้างเนี่ยครับคือเราปล่อยให้ไก่ไปหากินเองหรือว่าเราต้องสร้างเล้าไก่แล้วก็มีอาหารคอยส่งให้เขาในในเล้าครับ
เอ่อทั้งสองแบบเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ก็คือเราก็จะมีแบบอะไรรางอาหารให้ให้กินเช้าเย็นนะคะกลางวันเราก็จะปล่อยแบบเปิดเป็นสวนนะคะส่วนมากอ่ากลุ่มเขาจะเลี้ยงในสวนสวนยางพาราอย่างเงี้ยสวนผักอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่สวนนะก็จะเป็นสวนก็คือแบบมีเล้ามีคอกอะไรให้หมดเลยแต่กลางวันเราก็จะเปิดเล้าให้หากินตามธรรมชาติในสวนเพราะว่าที่ที่สวนก็จะปลูกผักอะไรให้เขาด้วยค่ะ
อืม
อ่าก็จะปลูกมีพวกหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแสดงว่า
ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาออกไปกินหาเองเงี้ยค่ะกลางวันตอนเย็นเราก็จะมีอาหารอัดเม็ดที่เราทำขึ้นมาเอาไปวางให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วน้ำครับเราก็เราก็วางข้างๆอาหารเลยใช่ไหมครับเรื่องน้ำ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
เราเราก็จะมีถังถังน้ำถังอาหารวางคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำอาทิตย์หนึ่งเราก็จะให้ไอ้ฟ้าทะลายโจรนะคะที่เราปลูกเองละลายน้ำให้เขากินเพื่อป้องกันโรคหวัดโรคอะไรด้วยช่วงหน้าฝนนะคะ
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
ในช่วงแรกๆอ่ะอาจจะมีเขาเรียกว่าลูกที่ได้จากการผสมพันธุ์ของไก่ประดู่หางดำแล้วก็เหลืองหางขาวมาเนี่ยในช่วงแรกอาจจะมีแบบมีปัญหาในเรื่องของโรครบกวนใช่ไหมครับแล้วแบบมีการจัดการยังไงบ้างครับคุณลิน
ใช่ค่ะ ค่ะการจัดการก็เราก็พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็เราก็จะเน้นอะไรอะอายุของพ่อแม่พันธุ์นะคะ
ครับ
อ่า
อืม
มันจะมีไก่นี่มันก็จะทั้งแม่มันฟักเองแล้วก็ใส่ในตู้ฟัก
อ๋อมีใส่ในตู้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าใส่ในตู้เออใช่ถ้าพ่อกับแม่มันแม่ฟักเองอะค่ะมันก็จะอะไรอะไรไก่มันมันมีเชื้อของไก่ชนนะคะมันก็จะจิกไข่ของมันเอง
ครับ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็เลยต้องเอาเขาเรียกว่าเอาไข่เนี่ยไปฟักในตู้ต้องใช้เวลาฟักในตู้นี้ประมาณกี่วันครับคุณลิน
อ่าตู้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองวันนะคะ
อ๋อยี่สิบถึงยี่สิบสองวันก็กลายมาเป็นลูกเจี๊ยบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกเจี๊ยบค่ะแล้วก็ออกมาอนุบาลเองอีกอีกอาทิตย์หนึ่งพอครบอาทิตย์เราก็ให้วัคซีนอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าพ่อพันธุ์ไม่พ่อกับแม่พันธุ์ไม่แข็งแรงอะลูกออกจากตู้ฟักมาบางทีมันก็เหมือนคล้ายๆแบบเด็กที่เป็นโปลิโออะค่ะ
อ๋อ
อ่า
ก็คือแบบเขาแบบจะไม่สมบูรณ์ของแบบลูกเจี๊ยบก็เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับตั้งแต่ออกจากไข่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มันหมดยุคแล้วที่ต้องเดินทางไปเช็คผลผลิตกับเกษตรกร มันหมดยุคแล้วที่ต้องคอยปวดหัวกับการวางแผนการจัดซื้อ มันหมดยุคแล้วที่ต้องยุ่งยากกับการสำรวจราคาสินค้าเกษตร ถึงเวลาแล้วที่คุณจะบอกลาวิธีเดิมๆ เราขอเสนอ Cropper ตัวช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรสำหรับภาคธุรกิจ เราจะช่วยวางแผนและยังช่วยสำรวจราคาผลผลิตจากฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันครับ หลังจากที่ได้ลองใช้บริการแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณซาร่า
มันสุดยอดมากเลยค่ะจอร์จตั้งแต่บริษัทเราใช้ Cropper แล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่ม แถมฝ่ายจัดซื้อยังรองรับออเดอร์ลูกค้าได้มากขึ้น และไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้ลูกค้าประทับใจเรามากจริงๆเลยค่ะจอร์จ
หากสนใจที่จะใช้บริการในการจัดหาผลผลิตทางการเกษตร สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจ Cropper
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ เรื่องเรื่องการตลาดครับ อย่างที่คุณลินพูดเบื้องต้นคือมีก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องปัจจุบันเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไก่ภูซางเนี่ยมีจำหน่ายยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อตอนนี้ก็จะมีส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่บอกต่อกันนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะมีให้สัมภาษณ์นิตยสารของเทคโนโลยีชาวบ้านนะคะ
ครับ
อ่าลูกค้าจะเข้ามาเยอะมากส่วนมากก็จะเป็นภาคใต้กับภาคอีสานนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ก็คือ
แล้วก็ปกติก็คือถ้าตอนตอนแรกช่วงแรกที่ยังไม่มีอ่านิตยสารเข้ามาสัมภาษณ์นี่ก็จะเป็นเรียกว่าอ่าของกลุ่มอะค่ะจะยึดหลักปฏิทินชุมชนของในพื้นที่อะค่ะก็คือเหมือนก็จะเป็นอะไรอะหมู่บ้านก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรเนาะค่ะช่วงต้นปีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการเลี้ยงผีไหว้ผีสวนยางบ้างเจ้าที่บ้างเงี้ยืค่ะเขาก็จะเอาไปทีละสิบยี่สิบตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ ม ฮะ
อ่าแต่พอพ้นช่วงนี้มาปุ๊บอ่าก็จะเป็นช่วงฤดูการทำนาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำนาเขาก็จะซื้อไก่เขาไปกินเลี้ยงบ้างไหว้เจ้าไหว้ผีบ้างค่ะคือในพื้นที่ค่ะมันจะจะการตลาดจะยึดปฏิทินชุมชนมากกว่าค่ะ
อ๋อแต่ปัจจุบันนี้ก็คือแบบพอได้ออกเขาเรียกว่าโซเชียลต่างๆก็ทำให้แบบผู้คนติดตามแล้วก็โทรหากันจำนวนมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะก็แต่ก็ที่สวนก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยให้เขาเข้ามาดูอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเออเราไม่รู้เนาะว่าอ่าคนที่เข้ามาเขามาจากที่ไหนมีเชื้อโรคอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าปกติคือไก่ที่สวนจะเป็นเลี้ยงระบบเปิดเงี้ยค่ะเข้าไปก็เชื้อโรคติดรองเท้าบ้างอะไรบ้างมากับฝนช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่
อืม ฮะ ครับผมแล้วราคาจำหน่ายนี้แต่ละแต่ละผลิตภัณฑ์ที่ได้นี้ราคาจำหน่ายยังไงบ้างครับ
อ่าลูกเจี๊ยบอายุสามสัปดาห์พร้อมวัคซีนก็จะขายอยู่ที่ตัวละสี่สิบบาทหรือว่าสี่สิบห้าบาทค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกเจี๊ยบ
แล้วแต่จำนวนว่าลูกค้าเขาจะออเดอร์แต่ถ้าเป็นไก่รุ่นไก่เนื้ออย่างนี้เลยก็ขายทั่วไปค่ะปกติขายเป็นกิโลกิโลละร้อยสี่สิบบาทเนี่ยค่ะ
อ๋อ มถ้าเป็นไก่เนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับพูดในมุมมองของส่วนตัวของคุณลินเองนะครับว่าคิดว่าอนาคตของตลาดไก่ภูซางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับคุณลิน
อนาคตคิดว่าน่าจะไปไปได้โอเคเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้กำลังทำตลาดอยู่ที่ฝั่งลาวอยู่อะค่ะเพราะว่าเน้นเขาเรียกว่าป้ายประชาสัมพันธ์ติดสองแถวที่เขาวิ่งระหว่างชายแดนนะคะไทยลาว
อ๋อ
แล้วก็มียิงยิง ad โฆษณา Facebook อะค่ะที่ที่เลือกพื้นที่ระหว่างบ้านฮวกจังหวัดพะเยาแล้วก็ฝั่งชัยบุรีของของลาวตอนอยู่อะค่ะ
อืม
เลือกระยะอะไรอะไรเลือกพื้นที่อะค่ะในการยิง
พื้นที่ในการยิงแอดครับผม
ad อยู่ ก็จะมีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อืมถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าฝั่งลาวตอนนี้ก็คือมันเป็นประตูสู่อินโดจีนนะคะข้ามไปฝั่งนู้นก็จะมีไปจีนไปเวียดนามบ้างค่ะไปหลวงพระบางก็จะผ่านตรงนี้ไปเลยตอนนี้ก็เลือกที่จะยิง
ฮะ ครับผม
ad เลือกพื้นที่อยู่อะค่ะ
อ๋อและถ้ามีคุณผู้ฟังที่แบบฟังเราสนทนากันเนี่ยครับคุณลินแล้วเกิดไอเดียว่าเอ๊ะอยากจะลองเลี้ยงไก่ภูซางดูบ้างเนี่ยคือคุณลินจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับสำหรับมือใหม่ที่อยากลองเลี้ยง
ค่ะ อ่าก็สามารถโทรหรือว่าไลน์เข้ามาได้ค่ะก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็เอ่อเรื่องเรื่องสายพันธุ์คิดว่ามันมันมันน่าจะอยู่ที่เขาเรียกอะไรอะอาหารที่เราให้มากกว่าค่ะสายพันธุ์เราสามารถเอาไก่ในพื้นที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆได้ค่ะทดลองแต่อยากอยากแนะนำเรื่องการทำอาหารลดต้นทุนสำหรับคนที่สนใจอะค่ะ
ฮะ
ที่ว่าตรงเนี้ยช่วยได้เยอะมากเพราะว่าอาหารทุกอย่างเราเน้นอินทรีย์แล้วก็เราจะไม่ไม่ไม่เน้นยาพวกยาปฏิชีวนะค่ะ
อืม ครับ
เราจะใช้พวกสมุนไพรพื้นบ้านที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอืม
อ๋อแต่เน้นเรื่องอาหารนะค่ะเรื่องอาหารก็จะมีพวกใบกระถินพวกฟ้าทะลายโจรเนี้ยให้ไก่กินแบบพวกต้านทานโรคค่ะ
ครับ
ค่ะ
และคุณลินเองจะขยายธุรกิจนี้ต่อไปในทิศทางไหนบ้างครับ
เอ่อแผนที่ทำอยู่ก็คือตอนนี้อยากอยากพัฒนาเรื่องอาหารไก่อะค่ะให้มันเขาเรียกอะไรลดต้นทุนของกลุ่มที่ทำอยู่ให้มากที่สุดอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อปกติแล้วอะค่ะอาหารสำเร็จรูปที่เคยใช้เลี้ยงไก่ในสวนอยู่อะค่ะต่อเดือนคือก็ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นแปดเลยค่ะต้นทุนแต่ตอนนี้ก็คือทำอาหารเองขึ้นมาค่ะต้นทุนอยู่ที่ประมาณสามถึงห้าพันบาทต่อเดือนนะคะไก่คือปริมาณเท่าเดิมค่ะและไก่มีคุณภาพืมากกว่าค่ะ
โอ้ ครับ อ ม
คือคืออยากจะทำตรงนี้ให้มันอาหารไก่ให้ได้มาตรฐานมากที่สุดนะคะ
ครับผมเป็นเป็นกำลังใจให้นะครับในการแบบวิจัยต่อไปครับและสุดท้ายนะครับอยากให้คุณลินครับฝากช่องทางการติดต่อของที่สวนหรือว่าของที่วิวิสาหกิจชุมชนหน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะเอ่อของกลุ่มอะค่ะจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเอ่อเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวกค่ะเอ่อช่องทางการติดต่อค่ะก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะศูนย์หกหนึ่งสองสี่ห้าหกหกห้าสองค่ะแล้วก็ถ้าเป็นเฟซนี่ก็จะเป็น Facebook รายส่วนตัวเลยค่ะชื่อว่าไก่ภูซางค่ะหรือว่าจะเป็น ไลน์ Official อะค่ะจะขึ้นเป็นไก่ภูซางเลย
อืมก็คุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจก็สามารถตามหรือว่าติดต่อไปตามช่องทางที่คุณลินแจ้งมาได้ในเบื้องต้นเลยนะครับผม
ค่ะ
ครับโอเคครับครับวันนี้ครับพวกเราก็ได้รับฟังสาระความรู้และเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ภูภูซางนะครับตั้งแต่การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์การดูแลระหว่างเลี้ยงจนกระทั่งโตเต็มวัยที่เหมาะขายให้กับผู้บริโภคอย่างพวกเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอบคุณคุณลินตัวแทนจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองบ้านฮวกจังหวัดพะเยามากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มเกษตรกรก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนสวัสดีครับ